เดวิดด้วย เรื่องนี้ก็เลยทำให้เธอประหม่าเล็กน้อยนะครับ และเธอก็เริ่มสงสัยว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไร แต่เจ้าหน้าที่สืบสวนกลับตอบเพียงว่ามันยากที่จะอธิบาย และอีกที่หนึ่งนะครับตัดกลับมาที่บ้านของเพีย ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าเพียกำลังหยิบสมุดบันทึกของเขาออกมาจากลิ้นชัก และเขาก็ควักมีดขนาดเล็กติดมือมาด้วย จากนั้นเขาก็มาหาจาน่านะครับ แล้วก็เริ่มเล่าเรื่องถึงกิจกรรมของเขาเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม ซึ่งเขาได้จดเอาไว้ หญิงสาวก็ขอตรวจสอบสมุดบันทึกครับ และเขาก็ยื่นให้โดยไม่เต็มใจ และเพียก็วางมือไว้ใกล้กระเป๋ากางเกงนะครับที่มีมีดอยู่ในนั้น ดูเหมือนจะเป็นการเตรียมโจมตีได้ทุกเมื่อ ส่วนทางด้านจูเลียเนี่ยเดวิดก็ยังถามจูเลียเกี่ยวกับอดีตสามีของเธออยู่ต่อเนื่องครับ และจูเลียก็บอกว่าสามีของเธอเนี่ยเคยอาศัยอยู่ที่วันเซนเมื่อตอนที่เขายังเป็นนักเรียน และก็เปิดเผยว่าทีโมเนี่ยเพิ่งย้ายมาที่เมืองแห่งนี้เมื่อประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ซึ่งเป็นที่ที่พวกเขาได้พบกันและแต่งงานกัน และเธอก็ยังพูดด้วยนะครับว่าทีโมเนี่ยไม่ชอบนามสกุลของตัวเอง และก็เปลี่ยนมันเมื่อเขาออกจากวันเซน ในระหว่างนั้นนะครับทางด้านจาน่าเนี่ยเธอก็ได้อ่านไดอารี่ของวันเซนจนเสร็จแล้ว เธอไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆนะครับ และเธอก็ตัดสินใจเดินทางต่อ ในทางกลับกันนะครับจูเลียและเดวิดเนี่ยก็เดินเข้ามาหาคริสชานในห้องน้ำ ปรากฏว่าคริสชานเนี่ยอยู่ในห้องทำงานของทีโมนะครับและกำลังตรวจสอบคอมพิวเตอร์ของเขาอยู่ จากนั้นคริสก็ได้แสดงวิดีโอลามกอนาจารเกี่ยวกับเด็กที่น่าสะเทือนใจ ซึ่งเขาพบในโฟลเดอร์ของทีโมให้พวกเขาได้เห็นกัน จูเลียก็รู้สึกมวนมวนท้องทันทีนะครับเมื่อได้เห็นสิ่งนี้ เพราะเธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับว่าสามีของเธอเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ในขณะเดียวกันนะครับทีโมเนี่ยยังคงอยู่ริมทะเลสาบโดยครุ่นคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่าง และในไม่ช้าเขาก็ตัดสินใจอันน่าเศร้าด้วยการฆ่าตัวตายนะครับ ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุและก็ยกรถพร้อมกับร่างไร้วิญญาณของทีโมขึ้นมาทำให้คริสชานรู้สึกว่าสำเร็จนะครับ และเขาเชื่อว่าในที่สุดเนี่ยเขาก็สามารถไขคดีนี้ได้ รายงานข่าวต่างๆก็ได้แพร่กระจายเรื่องนี้ออกไปอย่างรวดเร็วนะครับ ในข่าวได้เปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุในคดีของเปียและซินิก้าเนี่ยได้รับการระบุตัวตนแล้วหลังจากผ่านไปหลายปี ต่อมาครับในเช้าวันรุ่งขึ้น เราจะเห็นว่ามีชายชราคนหนึ่งเนี่ยกำลังว่ายน้ำในทะเลสาบแห่งหนึ่งในพื้นที่อื่น แต่ทันใดนั้นนะครับหลังจากที่ว่ายน้ำไปได้ไม่นาน เขาก็บังเอิญไปเห็นศพซึ่งกลายเป็นศพของซินิก้านั่นเอง ไม่นานหลังจากนั้นนะครับตำรวจก็ได้นำศพกลับมา และก็แจ้งข่าวโศกนาฏกรรมดังกล่าวให้กับพ่อแม่ของเธอได้รับทราบ ต่อมาเนี่ยในขณะที่พ่อแม่ของเธออยู่ในห้องชันสูตรพลิกศพนะครับเดวิดก็ตรวจสอบหลักฐานและก็พบกับรูปภาพหูฟังที่เป็นของเปีย และจากนั้นเขาก็ฟังเสียงจากเด็กชายที่เป็นผู้เห็นเหตุการณ์ในขณะนั้นนะครับ เด็กชายเล่าว่าหูฟังเนี่ยถูกโยนออกมาจากประตูของรถยนต์คันหนึ่ง และหูฟังเนี่ยถูกโยนออกมาจาก